สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะวันนี้เข้ามาหอดงานอยู่ที่ตลาดลานข้างไทยประกันว่ะ
แม่
ลานไทยประกันบางพลี ตามสเต็ปค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาหาหมองนอนนะคะ อยู่หน้างาน รอพี่ฮอตดี้นะคะ ยังไม่มาเลยนะคะ ป๋อมแป๋มมาหอดก่อน วันนี้ก็เลยมาถามเพิ่น เพิ่นเลยว่านอนอยู่นี่ได้แล้วมีไฟ พี่เขาให้ต่อไฟด้วยนะคะป๋อมแป๋ม มีสายได้ สามสิบเมตร
สายสามสิบเมตรพี่น้อง
แล้วเรามาดูวิธีการกางเต็นท์นะคะ เต็นท์อันนี้ กางง่าย
กางยังก็
กางง่าย
กางง่ายเอาพี่น้องผมเป็นศึกษา
รีวิวนะคะสำหรับใครที่แบบว่า สายแคมปิ้ง
ผิดการกลางคนเดียว หันหันหมังทางพับไปข้างหน้า
ไม่ใช่ไหนมา
ยกขึ้นเลยทีเดียว อ
นี
ื
่
ม
นะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กางง่ายมาก เนาะขอเลย เสร็จแล้วนะคะ
ใส่หมวกใส่หมวก
หมวกมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
หมวกอยู่ข้างในเต็นท์ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันปกติกับพี่เล่ล่ะกลางค่ะเป็นมือนี้มันอยากสู้ โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องต่อคลิปบานนี้ ลืมเปิดแฟลชว่าหัน
นี่ใส่หมวกค่ะกันแบบว่า กัน
กันยังก่อ
กันหมวกค่ะ
กันแอร์ออก
เอาพี่ฮอนก็นั่งนั่งนั่ง
แล้วกินเขาวอยู่ว่าสัตว์
คือเขาไปกินโพด ต่อไปนะคะ
ยับยับเต็นมาปลายศาสตร์แน่มันจะสวยงาม
ฮะ
ยับเต็นมาปลายศาสตร์แน่ อืม พุ่นนะพี่น้อง สุดยอดเลยของนอนป๋อมแป๋ม
นี่คือผ้าปูรอง
ผ้ากันความชื้นพี่น้อง คือที่นอนอะเด็กน้อยอนุบาลนี่แหละ
เต้นมันมีสมอบ่เป็นหยัง
อู้ยุงหลายเลยป๋อมแป๋ม โอเค ขั้นตอนต่อไปบัดนี้
อ่าแบบ
หูหูสิไปในยุงหลาย ขั้นตอนต่อไป
ให้พี่เล่เฮ็ดค่ะขั้นตอนต่อไป <laughs> ขั้นตอนต่อไปคือการ
ใส่ที่นอนพี่น้อง
ที่นอนค่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งค่ะที่นอนพวกหนู พี่ฮอดดี้คือนานมาฮอดแท้วะตั๋วเราเดะนี่ มื้อนี้หนูเห็นอั่นผ้ารองเท้าหนูว่าหนูสิซื้อมาอยู่ เป็นพรมอะ พรมเช็ดเท้า มีแต่รอยตีนคูเปอร์ค่ะพี่น้อง เอ้า คูเปอร์อยู่ไหน
อันนั้นอยู่ไส
โอ๊ยยุงยุงยุง
เอ้า อันนั้นอยู่ไส
นี่นี่ อันนี้คืออะไรบอกพี่น้องไปสิ
อันนี้แนวเป่าลมค่ะพี่น้อง
ปิดจุก ปิดจุกก่อน คือจั่งอ่างอาบน้ำนี่แหละนะ
อืมคล้ายๆ
แล้วเราก็สูบลงไปนะคะ มันเป็นอัตโนมัติเหรอพี่เล
ใช่
เพราะมันใช้อะไรนำ ไฟฟ้าเหรอ ปิดทางบ่
ถึกอะ แต่มันบ่หลอก
เออเออเออยุงหลายอีหลีว่ะ
บอกแล้ว
ป๊าดยุงมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ เราต้องซื้อซอฟต์เฟลเลยนี่ อ่า
สิเป่าลมนะพี่น้อง
มันจะพองขึ้นเลยของมัน หาผ้ามาเช็ดทับตีนเปื้อมันพี่น้อง เออเออ
โอ้ยยุงเข้า
พูดไว้ก่อน
ปิดปิดปิด
ยุงเยอะค่ะ หน้างานมื้อนี้ อยู่ มันเป็น น่าจะเป็นงานแบบว่าเบียร์ช้าง
เดี๋ยวพักคลิปไปก่อนแล้วค่อยมาเปิดตอนเสร็จ ก็บ่ต้อง
อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วเดะ แต่ว่ารอให้มันพองลม เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือแอร์ของเรา อันนี้คือหมานะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว โอ๊ย ขอโทษ นี่เป่าลมขึ้นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่นอนแบบนี้เลย แล้วก็ต่อแอร์ออกไป แล้วก็มีหมาตัวหนึ่ง ผ้าห่มมีหมอนค่ะพี่น้อง ป๋อมแป๋มก็สินอนบัดนี้ อ้ายฮอดดี้เลาบ่ทันได้มา จักเลาไปไส ยุงมันเยอะนะคะ ยุงหลาย อันนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้อง ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลย เดี๋ยวนางออกก่อน อึ๊บ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปฤดูกาลหนึ่งเนาะ เฉลี่ยแล้วแบบว่าเรานอน นอน อั่น นอนรีสอร์ท ตีไปเฉลี่ยคืนละห้าร้อยเนาะ พี่ป๋อมแป๋มก็ เอาง่ายง่ายคือเป็นคนขี้งก เป็นคนงกก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดแบบว่าเราค่อยสิอยู่ได้ คือมันไม่ มาลัยหรืออะไรมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ตลอดนะ เพิ่นก็มียามให้ ยามห่าง ยามให้ เราก็ต้องเซฟเพื่ออนาคตข้างหน้า คนที่ซัปพอร์ตเราเขาก็ไม่ได้สอนให้เราแบบว่าใช้จ่ายเกินตัว เพิ่นก็สนับสนุน <chuckles> แคมปิงอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ แบบว่าแล้วแต่สะดวกใจเรา เราย้านว่าในมื้ออนาคตข้างหน้าเนี่ย เกิดเราหาบ่ได้ไปบ่เป็นหรือว่า เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งอนาคตบ่แน่นอน มีอะไรขึ้นมาอีกเราก็จะเก็บตังค์ส่วนนั้นไว้ดีกว่า สำหรับป๋อมแป๋มเดะ ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋มอะ เคย เคยบ่มีเงินแล้วมันลำบากแรง ก็เลยเสียดายเงิน คันเฉลี่ยแล้วสองร้อยงานก็เกือบแสนเดะพี่น้องคะ ฤดูกาลหนึ่ง รู้สึกว่ามันก็เหมือนเราไปเปิดห้องเลยเดะ เพราะว่าเราก็นอนเต็มอิ่ม นอนเต็มที่เลย หว่างไข้พี่ป๋อมแป๋มก็นอนในเต็นท์นี่ล่ะ เอ้า คือติดคำว่าพี่ป๋อมแป๋ม เว้าแทนเจ้าของกับอุ๋งอิ๋งหลาย ก็เลยติดปากค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะบริบทชีวิตแต่ละมื้อประมาณนี้นะคะ ไปรำเสร็จแล้วก็หาที่นอน หาปลั๊กไฟกางเต็นท์แล้วก็หลับ แล้วก็ตื่นมาอาบน้ำไปกิจวัตรถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย